แม่น้ำมูล มรดกแห่งอีสานที่กำลังเล่าเรื่อง ในที่ราบลุ่มอันกว้างใหญ่ไพศาลมีแม่น้ำสายหนึ่ง ที่ไหลผ่านผืนดินอีสานดั่งมรดก เป็นลมหายใจและเป็นชีวิตของผู้คนนับล้าน นี่คือเรื่องราวของแม่น้ำมูล หากเราจะพูดถึงแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวเลขคือสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนที่สุด ด้วยความยาวกว่า 640 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มน้ำมหาศาลถึง 69,701 ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 13.6 ของพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งประเทศ และในทุกๆปี แม่น้ำสายนี้ได้มอบน้ำกว่า 26,655 ล้านลูกบาศก์เมตรให้กับแม่น้ำโขง ตัวเลขเหล่านี้อาจจะดูใหญ่โต แต่เบื้องหลังตัวเลขคืออะไร จุดเริ่มต้นของมันซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาสันกำแพง อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก่อนจะเริ่มต้นการเดินทางอันยาวไกลผ่าน 6 จังหวัด จากนครราชสีมา สู่บุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษและสิ้นสุดที่อุบลราชธานี มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่รับเอาลำน้ำสาขาน้อยใหญ่นับ10สายมาหล่อเลี้ยงไว้ ก่อนจะไปรวมกับแม่น้ำชี แล้วเดินทางต่อไปสู่จุดหมายสุดท้าย แต่ก่อนที่มันจะถูกเรียกอย่างเป็นทางการในแผนที่ว่ามูล คนท้องถิ่นเรียกขานมันด้วยความหวงแหนว่ามูล คำในภาษาถิ่นที่หมายถึงมรดก คือสิ่งล้ำค่าที่บรรพบุรุษสั่งสมและเก็บไว้ให้ลูกหลาน ชื่อที่สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างคนกับสายน้ำได้อย่างลึกซึ้งที่สุด ณ จุดสุดท้ายของการเดินทางที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี แม่น้ำมูลได้มอบกายของมันให้กับแม่น้ำโขง เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่ธรรมชาติได้แต้มแต่งสีสันไว้อย่างน่าอัศจรรย์ ที่เรารู้จักกันในชื่อแม่น้ำสองสี จุดที่สายน้ำสีครามจากแม่น้ำมูลไหลบรรจบกับสายน้ำสีปูนของแม่น้ำโขง เป็นภาพที่งดงาม และเป็นบทสรุปของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ แม่น้ำมูลได้ทำหน้าที่ของมันมานานนับพันปี เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร เป็นแหล่งชีวิตของสรรพสัตว์ และเป็นมรดกที่ชื่อว่ามูลของผู้คนใน10 จังหวัด คำถามคือ ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลง มรดกสายนี้จะยังคงอยู่เพื่อหล่อเลี้ยงผู้คนในรุ่นต่อไปได้อีกนานแค่ไหน
โอ้โอ้โอ้